ได้ครับพ่อ
เด้อเอาอยู่นี่ได้ไปพอกับแม่เฝ้าไปสักก่อนอุ้ยมาเท่ามา
โอ้เพิ่นก็แต่งตัวงามเนาะมื้อนี้พี่นะ
ฟ้าไปฟ้ามาเลยครับแม่
เออแม่มึงขอในแม่งมาธรรมดาแล้วเว้ย
แม่ยังดีๆแม่มันสิล่ม
แม่
รุ่นนี้แฮงหายากอยู่อะไรเพิ่นก็ได้ เฮ้ย มื้อนี้บรรยากาศดีดี
แม่
กังเว้นน่ะอ้ายฮ้อ
บ่เป็นหยังอาย
คุณเอก
นฮ้อน
สาว
ในตัว
บัดตกแรงมาหนาว
บ้านย่ายาจอมสวนหลังนี่ตัวยางไปซองมองดูมีคนอยู่บ่
เฮ้ย
แม่คือเอา
หมาผู้ใดไอ้
เขาเลี้ยงแมวอาย พอได้เลยตัว
โอ้ย
ที่ไผอยู่วะเนาะ
คือจังบ่ได้เลี้ยงหมาพ่อโตเนาะ
เอา หมาเฮียนหมาขางเฮียนหมาขางเฮียน
เอิดมันจักบาทกันเนาะ บักขาม หำน้อย
ว้า
ว้า
ดูถูกดูถูกดูถูก
ดูถูกโพด
หำใหญ่ น้องปิ๊ก
ว่าจังไหนมาเอง
อยู่กันพร้อมหนาเลย
ว่า
มีแต่อายุรุ่นเล่าข้าวเดียวกันกับมาเอกเลย
อันตรายด้วยเนี่ย
อายุรักเขาเดี๋ยวก็เจ้าวะ
แมน สิบแปดปี
เมื่อทางเฮาสัน
โอ้ยเมื่อจังไหนเนาะ
ปล่อยเขาตายเอง
ไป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 จัดการ
วิ่งอยู่อีหลี
คือเสียตามาแต่ไกลเธอเนาะแม่นผู้ใดล่ะนะ
ลูกหลา พากันเฮ็ดอีหยังอยู่ลูกฮะ
ห่วยห่วยห่วย้
อุ ย
อันพ่อพ่อกับแม่บ่ให้บอกน้ำคนแปลกหน้าได้ครับ
เนี่ยยึดฮะ บ่ไปหยัง หน้าบ่มันคนแปลกหน้าคนหน้าแปลกก็ซื้อตลก
แม่นบ่ครับ
ดูอีเรา อีบ้า พากันยืนสั้นเธอเลอทาร่าอยู่เถอะลูกหลา
รอบ่ครับรอบ่รอบ่
พากันฮะ
รอบ่ครับ
รอบ่
เออรอ
รอบ่
ผู้สุดท้ายเดี๋ยวรออยู่บ่รออยู่บ่
นี่แต่คนรอ ฮะ
นี่ละเมืองรอมัน
รอ รอบ่แล้ว
เนี่ยมาน้ำกันบ่นี่ ว่าแต่ว่ามาอย่างน้อพี่
เอ
ขนมมาพอ้
ย เอากะย่างผ่านย่างกายมานี่ล่ะพ่อกับแม่โมเจ้าไปใส่ ฮะ
เพิ่นพากันไปตลาดครับว่าสิไปหาแนวกิน
แม่ละไอ้
สะ
แม่
นะครับ
พ่อดอกหน้าย่างกายเพิ่นมาว่าหันแม่เพิ่นมา
ละครับ
อืม
ย่านลูกย่านเต้าอยากเขาวอยากขนมอยากกินใครคิดแก้วอยากกินบัก
ไอ้
โอ้
ทุเรียน
เพิ่นตัว
ตัวแม่นอีหลี
อยากกินบักทั่วดิน
เพิ่นตัวได้แม่พอเฮายางไปทางพุ่นนะ
เออ เฮ้ย จะสิมาหัวดีปะนั่น หิวอยู่บ่ลูกหลาเพิ่นเลยฝากขนมมาสะเด้นี่แม่
กินตัวเนาะกำลังหิว
นี่เพิ่นฝากขนมมาพวกเนี้ย
จะมาก่อนไงเลยล่ะครับกินแนวอะไรล่ะนี่
โอ้ยเขาก็ปอกออกก็ต้องเปิดออกนี่
อ๋อ
เปิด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 
เอา เอา
ไม่ตรงปก
ดมบ้างกับบ้าง
ไม่ตรงปกเลย
ทำไมมันเละหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างนี้
นี่แหละผสมมาเรียบร้อยแล้ว ผสมถั่วและงาหมูเจ้าอยากกินบ่แมนบ่
ง่าหรือล่าเนาะ
ไอ้ ไล่ปานนี้เขาเก็บไว้ให้พ่อกับแม่เขาบ่เฮ้ย
เออแม่นเยอะ
เฮ้ย
กินให้บัด
มาเลย พวกซุป
อ่า
กินเลย เฮ้ย น่าหยอกซื้อๆดอกกิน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 
หยอกแม่ข่อยขยานคือกัน
นี่นี่นี่โซฟาไหมโซฟาไหมนี่นั่งนั่งนั่งโซฟา
ฮะ
แม่นบ่ เขาดังจังสี่แม่นบ่อ้าย
อ่า
เอา
นี
บ่แม่นบ่
่
อืม
ว่าแม่นลิงง่อยค้อนขี่นี่มันแซ่บบ่ลูกหลานแซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับกินน้ำกันก็ได้นะ
แซ่บบ่ บ่แม่นหยังลูกน่าอิ่มแล้วเปล่ากินแล้วก็พักกันเปล่าตายเอ้า
ฮะ
เฮ้ยนมปิ
เปล่ากินแล้วก็พักกันเปล่าใหญ่ไว้สนอง
อัน
กินน้ำเบิดได้ลูกหลานเด้อ
ซื้อหยังก่อนครับ
ฮะ
ซื้อหยังก่อนนมนม
แม่นมปี
ส่ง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 
นมนม
ส่งส่งส่งเชี่ยวหวาน
อ๋อ
รุ่นนี้บ่เป็นตะหวาน
มาน้ำกัน
รุ่นนี้บ่เป็นตะหวานดอกเป็นตะส้ม
ฮะ
เอ้
เออเนี่ย
เป้าดีละ
เปล่ากินบ่ดีน่าสิไปธุระกินบ่ได้ลูกหลานเด้อ
กินได้หลายกินได้หลาย กินเข้าไปอืมอ่า
อ๋อกินกันทุกคนแล้ว
ไปรายงานเจ้าแม่อาคีเฮาเด้อลูก
เนี่ย
ไปรายงาน
ไอ้กินน้ำแน่
อ้ายผมปวดขี้
เอา
ในขณะนั้นผู้ฟังเอ๋ย
มันบอกอีหลีหรือบอกอี
ตามภาษาเด็กน้อยเห็นขนมก็ห่าวใส่ แบ่งกันกินคนละก้อนบ่มีหูเรื่องเล่าว สี่พี่น้องก็กัดมุมกลืนกิน หารู้ไหมว่า ในขนมนั้น มียาพิษของเจ้าแม่อัคคี ทันใดนั้น
แซ่บอีหลีวะ
กุมารทั้งสี่ ก็เกิดความเจ็บปวดรวดร้าว
โอ้ โอ้
แม่งละ
ไอ้ ผมเจ็บท้อง
อาการเจ็บปวดของกุมาร
ผมเจ็บท้อง ฮะไม่บอกอีหลีไม่บอกอีหลี
ต่างก็บ่รู้สาเหตุว่ามาจาก
บอกอีหลีไอ้ ขนม ขนมไม่อยากพิษขนมไม่อยากพิษ
โอ้
น้ำน้ำน้ำผมเจ็บท้อง
ย
ซอยนี้ครับ ซอยนี้
อีพอเขาไก่มากไปไอ้
พอพอ
โอ้ย
ทำใจดีไหมล่ะ
แม่
ละ
ไอ้ผมเจ็บท้องบ่ไหวแล้ว
สมเพศเวทนาแก่กุมารทั้งสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังไง
ไอ้ก็เจ็บท้องก็ต้องครับแท้
เวลานี้
โอ้ย
บ่มีไผสิซอยกุมารได้
ซอยเนี้ย
ความเจ็บปวดจากคนแล้วสู่คนเล่า
ผมกับเจ็บท้องขึ้นกัน
โอ้ย
ต่างก็โอดโอยคร่ำครวญ
บักลา ขนม ขนมที่สองคนนั้นเอามา
ทำใจดีๆไว้นะ
มันต้องมียาพิษแน่เลย บักลา
ใจดีๆไว้ไอ้
เป็นยังไงเนี่ย ละกินขนมลงท้อง คือเจ็บหน่วงทรมาน
ซอยแล้ว ไอ้พาพ่อกับแม่มาก่อน
หูตาลายบ่เห็นยังมาสร้างเป็นแนว
โอ้ยเจ็บท้องไอ้
โอ้ ย
ไอ้สวยเนี่ย ซอยเนี่ย
อาการนี้บอกเคยพอ คนสี่คนโหนอวันนี้มาเป็นตา
ไอ้ลุกขึ้นมาก่อน
บ่เป็นตา
โอ้ย ละพ่อแม่เอ้
ไปบ่
ย โอ้ยอีแม่
หาพ่อกับแม่ก่อน
ซอยหน่อย ละพ่อแม่เอ้ยหูบ่นอลูกสี่คนเจ้า เฮ้พ่อจะเป็นผา ซอยเนี่ย ขนมพี่บ้าพี่บอยฮะ ไอ้ไหวบ่ ตายละเนาะบ่ยังข้าง
บักลา
จากพ่อแม่ของสุมเฮา
หาพ่อก่อน โอ้
พ่อบ่มาเห็นไผ
ย
แม่บ่มาเห็นไผ
หาพ่อกับแม่
อายไหวบ่ ลูกสี่คนแล้วเขานี้ต้องตายแท้ดอกแน่นอน
โอ้ย
ใจดีไปไหมล่ะ
อีแม่ อีพ่อ
ลาบ่มีละเมื่อนาบัดพ่อแม่กลับขึ้นมาสิบาเท้าคงตายก่อน
บักลา
หาพ่อกับแม่ก่อนอาย
โอ้ยสิบ่ไหวแล้ว
ซอยเนี่ย ละพ่อแม่เอ้ยโอ้ยเจ็บท้องเด้
บักลา
ละพ่อแม่เอ้ย ลูกสี่คนลาละเด้อมือนี่ชีสิ้น
เขาคือสิเบิดบุญแล้วล่ะบักลา
ดาวลงโอ้ย
เท้าโอ้ยยางจะว่าหลานนะเฒ่าได้ขนมหลานบ่ล่ะเฒ่าได้คู่กันบ่เนาะบัดนี้เอาเอ้ามานอนไปทั่วแท้
มานอนยังสิเอ้ยลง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 ทำแล้ว
ขึ้นแม่ลูกแม่มาฮอดแล้วตัว ลูกแม่ลูกหลา
ลาลง
สงสงสัยมันสิหิวหนักคือไหนผู้เฒ่า
เอา
พักกันนอนเสยอยู่นี่เว้ย
เฒ่า เอาเอาที่ลูกเขาก็เป็นจังซี่เฒ่า
เอาลุกไหมล่ะ
แม่
เฒ่า
เอา
พ่อ
ละลุกเป็นยังฮะ
พ่อ น้องมาหันใจแล้ว
ฮะ โอ้ยแม่นยุติหาเนี่ย
อีหลีหัวน้องมาหันใจแล้ว
อุ้ย ตายลูกคอยตายแล้วเจ้าฉันวางแต่
ลูกเขาตายแล้วเท้า ตื่นแม่ลูก เท้า
นะ
เอาเป็นเหมือนเทวัตที่นี่
เหมือนเลยพ่อ
โอ้ย
เหมือนพ่อ
ลูกเขาไปยังตายเท้า
นะ
ผู้ใดเอาขนมไม้มันกินบัดนี้เอา มันไปเอามาแต่ใส่บาตรที่นี่แก
ครับ
มึงเอาขนมมาให้น้องกินดิบัดเนี่ย
บ่นะ
ผู้ใดอยู่น้ำนองเขาบอกบังน้องบังนุ่งฮะ
คอยจะไปน้ำเจ้านะแม่
มึงไปน้ำกูตาเอิงบัดเนี่ย
คอยนำหน้าเจ้าไปก่อนมั่วน่ะ
โอ้ยลูกหลาน โอ้ยลูกข่อยตายแล้วเท้า
พ่อเนี่ย
เหมือนคำที่เบาแล้ว
อย่าจำสูนหมายความ เงาใจเอ้ยปานไข่ปุย ปานไข่ปุย
เหมือนคำที่เบาเท่า
สวยกว่าไฟไหม้บ้านหลานคอยซอยบ่ทัน
จังสันลากันไปใส่กับไปน้ำกันดี
หลานยาเอ๋ย
ดี
เจ้าคือหาอยู่สุ อย่ายายสัน น้องปานนา
โอ้เหมือนคำที่ว่าเราคอย
ลูกหลาน ใจสลายเพพา ล้างน้ำตา บ่ว่ากัน
ตั้งอกตั้งใจให้ดีเท่าเอ้ย
น้องตาย
เหลือแห้งหนอความหวังไว้ หวังอาศัยสิไพ
กำลังสิกำลังหัวกำลังงามเว้ย
ขาดบ่ถึงว่าสิอายุสั้น สูญสิ้นลงเป็นตัว
ได้ใครได้ป่วยก็บ่ว่าดอกเท่าเอ้ย
ไผได้น้อง สร้างมีใจคิดชั่ว คิดสัวสัวบอกกว่าเนี่ย
มันเราเอาขนม ใส่ยามาให้เด็กหน่อยกินอยู่
ยายเบิดหวังในชีวิต คิดมา ละ กู
กลับขึ้นมาแม่มุกลา
ว่าเหลือใจแท้
สิบ่เป็นอีกบ่ล่ะ
มาละส่งแม่อยู่ทางหน้ากูมาลา นอทางเออสิ
ไปกันลุกบ่ขึ้นแล้วเอ้ย
ลูกหลานเนี่ย โอ้ยเด้น้อง ถ้าบุญมี ชาติหน้า
ใจเย็นเด้อแม่เด้อ
จังมา พบแม่ยาย เอ้ย โอ้ย เหลือใจ
ตั้งอกตั้งใจให้ดีเท่าเอ้ย
โอ้ ยแม่นผู้ใดมาเห็นลูกเห็นหลานข่อย
เอาสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะ
โอ้ยชาวบ้านชาวเมืองซอยลูกหลานข่อยเนี่ย ผู้ใดมาลูกข่อย
เท่าตั้งอกตั้งใจให้ดี เขาพอเข่ามาซ้ำนี่แล้วค่อยว่านะ
เอาสิเฮ็ดต่อไปอีก